It's a revolution, and we'll make it out alive. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกันย์ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาแล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักของเพื่อนๆชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2563 นะคะ รวมถึงพลังงานของคุณในช่วงนี้ด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ แต่เราก็จะพูดถึงอนาคตของเดือนตุลาคมไปเลยนะคะ มาก่อนใครเลยอะทีนี้นะคะ วันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนรู้ไว้ว่านี่เป็น general reading นะคะ ดังนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆ จนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันนะคะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ มีตั้งแต่การดูดวงการโค้ชนะคะการขอคำปรึกษา และก็การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะสำหรับคนที่อยากพลิกชีวิตปลดล็อกตัวตนของตัวเองค่ะ ในส่วนแรกนะคะจะเป็นในส่วนของคนโสดและใน section ที่ 2 จะเป็นส่วนของคนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนทุกคนค่ะ เอาละค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เรามาดูกันที่ภาพรวมของคนโสด ในช่วงนี้แล้วก็เดือนตุลาคมกันเลยดีกว่าค่ะ The first one เลยนะคะ you got this one is Nine of Swords นะคะ Nine of Swords ค่ะ แล้วก็มีFour of Wands นะคะ แล้วก็มีนี่เลยนะคะก็คือ King of Wands ค่ะ และถัดมานะคะยังได้ในส่วนของ Five of Swords นะคะ The Empress ค่ะ แล้วก็ this one is Ace of Wands yes that's right นะคะอ๋อต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้นะคะ พลังงานของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงของการหมกมุ่นมุ่งมั่นไฟกับการทำงานนะคะ เรื่องของงานโดดเด่นมากในช่วงกันยายนนี้นะคะ กล่าวคือคุณอาจจะได้รับโปรเจกต์บางอย่างนะคะ ให้ทำนะ และคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองเยอะๆนะคะ เพราะว่ามันสำเร็จแน่นอนในสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ หรือถ้าใครถามถึงเรื่องของการโยกย้ายนะคะ การเลื่อนตำแหน่งเนี่ยในช่วงเดือนกันยาถึงตุลาคมนี้นะคะ ก็มีพลังงานที่ดีที่คุณจะได้โยกย้ายได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับราชการที่กำลังรอการเลื่อนขั้นอยู่นะทีเนี้ยพอพูดถึงพลังงานตรงนี้เดี๋ยวควีนก่อนควีนพูดให้จบก่อนนะคะ ในสิ่งที่ควีนยังรู้สึกได้นะคะ ก็คือมีเรื่องของ การทำงานนะคะและการมีปากเสียงกับคนค่ะ ระวังชาวราศีธาตุลมนะคะจะเข้ามาทำให้คุณปวดหัวหรือว่าตัวคุณเนี่ยจะมีความใจร้อนนะพอใจร้อนเนี่ยก็อาจจะเผลอไฟเผลอทะเลาะกับคนได้ ต่างๆนานานะคะดังนั้นเนี่ยมีสติก่อนที่จะทำอะไรแล้วก็คิดและไตร่ตรองเยอะๆนะคะเพราะว่าเวลาถ้ามันตัดสินใจที่จะทำแล้วเนี่ย คือเหมือนคุณจะลุยเลยทำเลยนะคะบางคนในที่นี้นะคะมีเลขเบอร์โทรศัพท์ของ เลข9889อยู่ในนี้ด้วยนะ แล้วก็มีแนวแบบ6996ด้วยในสิ่งที่คุณรู้สึกนะคะหาเงินเก่งเงินเข้ามาตลอดแต่ก็ใช้ออกไปตลอดเหมือนกันดังนั้นในเดือนนี้นะคะ ก็คือระวังเรื่องของความใจร้อนนะด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ พอพูดในเรื่องของความรักล่ะถ้าในช่วงกันยายนนี้หรือช่วงนี้ที่คุณดูอยู่เนี่ยความรักนะคะมีเกณฑ์ที่จะมี คนที่อายุใกล้เคียงกับคุณหรือไล่เลี่ยกับคุณเข้ามาในชีวิตนะคะอยู่ในช่วง 22-30 ปี หรือไม่ก็อายุที่แบบมากกว่ามากๆนะคะคนนี้อาจจะเป็นคนในสายงานเดียวกับคุณทำงานแบบเป็นเจ้านายของคุณหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานกับคุณนะคะที่เข้ามาในชีวิตค่ะ และการเข้ามาของคนคนนี้นะคะเหมือนเขาจะรู้สึกสนใจคุณ มากกว่าเพื่อนร่วมงานนะคะแล้วก็มีการแอบมองคุณอยู่ค่ะและเผลอๆนะคะบางคนนะคะมีผู้ชายรุกเข้ามาจีบด้วยนะแต่อยากให้เช็คดีๆนะคะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้มีเจ้าของแล้วถ้าเขาไม่ได้มีเจ้าของแล้วนะคะก็ลุยเลยค่ะเพราะ ก็มีโอกาสที่จะสมหวังกับคนที่ควีนกำลังพูดถึงอยู่ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะนอกจากจะทำงานเป็นเจ้านายของคุณเป็นผู้บัญชาการหรือว่าตำแหน่งสูงแล้วเนี่ย คนที่เข้ามาในที่นี้นะคะก็อาจจะเป็นอาชีพทหารตำรวจข้าราชการนะคะหรือคนที่เป็นนายร้อยนะที่จะเข้ามาในชีวิตนายร้อยผู้กองอะไรอย่างเงี้ยจะเข้ามาจีบเข้ามาอ่อยนะคะยังไงถ้าชอบก็ลองเปิดใจดูก็ได้ค่ะและในส่วนของเดือนตุลาคมนะคะในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย ก็บอกเลยว่าจะมีคนที่เข้ามาในชีวิตคุณอีกนะคะคุณจะเนื้อหอมค่ะคืออาจจะเป็นรอยต่อที่เข้ามาตั้งแต่เดือนกันยายนแล้วก็ได้นะคะแต่ที่แน่ๆคือคุณจะเป็นผู้หญิงที่ฮอตมากสวยมากนะแล้วก็ดูเหมือนแบบ ใครๆก็แบบอยากจะเข้าหาอยากจะพูดคุยนะคะและณจุดนี้แล้วนะคุณจะเปรียบเหมือน The Empress นะคะนั่งอยู่บนบัลลังก์ค่ะเป็นฮาเร็มนะคะคุณจะสร้างฮาเร็มเป็นของตัวเองค่ะก็จะมีหนุ่มๆนะคะเข้ามารายล้อมในชีวิตของคุณนะคะหนึ่งในนี้นะคะก็อาจจะมีพลังงานของ twin flame อยู่ด้วยนะคะ และก็มีพลังงานของคนทางไกลนะคะ คนต่างชาติที่จะแบบเข้ามาในชีวิตนะคะ และถ้าเกิดว่าโชคดีเปิดประเทศสักหน่อยนะคะ หรือคุณได้เดินทางไปต่างประเทศเนี่ย คุณก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่เข้ามาทำให้หัวใจเต้นรัวนะคะ ผ่านการเดินทางทางอากาศนะคะ เป็นเครื่องบินนะคะ การเดินทางทางอากาศค่ะ ก็จะเข้ามานะคะ จะมีผู้ชายนะคะ พยายามที่จะมาเอาชนะใจคุณให้ได้นะ ในเดือนนี้นะคะ แล้วก็เดือนตุลาคมด้วยพลังงานต่อเนื่องกันเลยนะคะ ช่วงเนื้อหอมค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ แม้คุณจะหมกมุ่นกับการทำงาน แต่ก็อยากจะบอกว่ามีคนที่แอบชอบแอบมองคุณอยู่นะคะ และในเรื่องงานหรือเรื่องชีวิตส่วนตัวเนี่ย ระวังเรื่องของการมีปากเสียงนะคะ การถกเถียง ความใจร้อนและบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับเลข 77 ด้วยนะคะ อาจจะมี 77 อยู่อะไรอย่างนี้นะคะ เช่นคุณชอบเลข 77 บ้านเลขที่ 77 อะไรประมาณนี้ค่ะ ได้หมดนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ก่อนจากกันค่ะ เรามาดูไพ่โลกสวยของควีนนะคะ ว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกบ้างค่ะ แต่ถ้าใครอยากเช็คเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัว อยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ไหนดูซิว่า ขอดูความรักของ คนโสดสักหน่อยนะ ว่าอะไรยังไงดูซิไพ่โลกสวย ตึง ชัดเลยค่ะ มีคนเข้ามาแน่นอนนะคะ Getting to know each other ค่ะ As you revolve your inner self most to each other, innermost self to each other, your bond deepens. As you revolve your innermost self to each other, your bond deepens ค่ะ เก๋ๆไปอีกนะคะ มีอะไรอีกไหมนะคะ ควีนเพิ่งพูดไปเองว่าคุณมีเกณฑ์จะได้เจอ twin flame นะคะ Love yourself first ค่ะ Your self respect makes you more romantically attractive นะคะ แล้วก็ the last one นะคะ คือ soulmate ค่ะ Yes, this is your soulmate ค่ะ คือบอกเลยว่ามันจะมีคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงนี้นะคะ และคนคนนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมาก ที่จะเป็น twin flame ของคุณนะคะ เป็น soulmate ของคุณ เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่อธิษฐานถึง และจะเข้ามาขายขนมจีบค่ะ เขาอาจจะเข้ามาในลักษณะคู่กัด หรือเขาแบบจะเข้ามาแนวแบบ จีบเร็วๆอะไรเงี้ย เป็นคนดูมีความรวดเร็วใจร้อนนิดนึง แต่ถึงแม้จะเป็นเนื้อคู่กันก็จริงนะคะ แต่ควีนก็อยากจะให้คุณค่อยๆ getting to know each other ค่อยๆเรียนรู้จักเขา รู้จักกันให้มากขึ้นดีกว่าความสัมพันธ์ที่มัน rush มันรีบร้อน แต่ควีนรู้สึกว่าในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยมันจะมีคนที่เข้ามาแล้วแบบความสัมพันธ์จะไปได้ไกลนะคะ หรือถ้าใครที่แอบปิ๊งใครอยู่เนี่ย ความสัมพันธ์มันจะไปได้เร็ว เร็วกว่าที่คุณคิด เร็วจนคุณแบบตกใจเลยนะคะ แต่บอกเลยว่ามันเก๋ มันเก๋นะคะ แล้วมันก็ดีเพราะคนนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็น soulmate เป็น twin flame เป็นรักแท้ของคุณนะคะ อยากจะให้คุณนะคะ ก็รักตัวเองมากๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือการรักตัวเองค่ะ รักตัวเอง เมื่อไรก็ตามที่คุณรักตัวเองได้ คุณเติมเต็มตัวเองได้ คุณจะไม่ต้องการให้ใครมา complete คุณ และเมื่อนั้นนะคะ คุณจะได้เจอกับคนที่เติมเต็มตัวเองเหมือนกัน ไม่ได้โหยหาความรักเหมือนกัน เมื่อคนสองคนมาเจอกันจะเป็นความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบ และใน relationship มันจะไม่มีการเรียกร้อง needy ไม่มีการรู้สึก น้อยใจหรือเซ็ง และณตอนนั้นแหละ มันคือความสัมพันธ์ที่มันไปได้ไกลเรื่อยๆ โดยไม่ต้องมีความคาดหวัง แต่รู้ว่าคนสองคนมันรักกันนะคะ รักตัวเองให้มากค่ะ เมื่อคุณรักตัวเองแล้วคุณถึงจะรักคนอื่นได้ อย่ารอให้ใครมารักคุณค่ะ เพราะหน้าที่ของคุณคือการรักตัวคุณเองค่ะ ถ้าใครอยากเช็คเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะลองมาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ มาดูไพ่อาหารดีกว่า เหมือนควีนจะลืมให้คนโสดดูนะคะควีนจะตัดคลิปท่อนนี้ให้คนโสดดูเหมือนกันนะคะ คืออาหารที่คุณควรทานและงดทานค่ะ This one นะคะคือ King of Sweet นะคะ ในช่วงนี้จนถึงเดือนตุลาคมนะคะ ก็คืองดทานพายค่ะ พายฟักทองงดทานก่อนนะคะ ไม่เสริมดวงค่ะ แต่สิ่งที่คุณควรทานเลยนะคะ ก็คือ King of Drinks นะคะ อันนี้คือกาแฟ กาแฟนมสด กาแฟน้ำผึ้งนมสดได้หมดค่ะ กินแล้วเสริมดวงให้เป๊ะปังดังเวอร์ในช่วงตุลาคมและช่วงนี้นะคะ และ the last one คือ the classic ค่ะ อันนี้นะคะคือโค้กโคลา อันนี้ก็ทานได้นะคะ ดูของแต่ละอย่างที่สรรหาสิ หาอ้วนมาก กินแล้วนะคะ ดื่มแล้วนะ ออกกำลังกาย ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ เพื่อร่างกายที่แข็งแรงค่ะ ใครอยากเช็คเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะหลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next คลิปวิดีโอนะคะ Bye สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คนที่เป็นคนมีคนคุย status ไม่ชัดเจนทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คนที่เป็นคนหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนทุกคนนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานของคุณพลังงานของเขาและความรักในช่วงนี้ตุลาคมนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างค่ะ จากพลังงานของคุณนะคะ เริ่มต้นกันก่อนเลยนะคะ you got this one คือ Seven of Pentacles นะคะ Seven of Pentacles การรอคอยนะคะ ความหวัง การดูผลลัพธ์ว่าสิ่งที่คาดหวังมันจะเป็นจริงหรือเปล่านะคะ Five of Wands ค่ะ ความสับสน ความงงงวยไปหมดThe Temperance นะคะ บางคนในที่นี้อยู่ในความสัมพันธ์ของ Twin Flame Relationship นะคะ ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ดี เป็นความสัมพันธ์ที่ ตัดกันก็ไม่ขาดนะคะ อยู่ในช่วงของการ separation และบางคนเนี่ยอาจจะกำลังเดทอยู่กับคนต่างชาติคนทางไกล คนที่เป็นลูกครึ่งนะคะ หรือคนที่ completely different from you แตกต่างจากคุณมากๆ และเขาอาจจะเป็นแบบ คนที่ ในแบบที่คุณไม่คิดว่าจะชอบอะไรเงี้ยเขาจะดูเป็น bad boy เป็นผู้ชายแบบรักอิสระ ดูแบบเจ้าชู้นิดนึงอะไรเงี้ยสำหรับบางคน แต่ในทำนองเดียวกันนะคะ มันมีความน่าหลงไหลของเขา ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถตัดเขาได้ และทุกๆวินาทีที่คุณยังมีลมหายใจอยู่ หรือ whatever you do นะคะ you miss him คุณคิดถึงเขาค่ะ บางคนในที่นี้นะคะกำลังรอคอยเขาอยู่ รอคอยให้เขากลับมา รอคอยการติดต่อจากเขา หรืออาจจะเงียบนานหายไปมากๆ และก็ไม่รู้ว่าฉันต้องรอถึงเมื่อไหร่ แต่คุณใช้ความอดทนนี้มากๆเลย ในการรอคอยเขาอะค่ะ Patience is needed in this relationship ในความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องใช้ความอดทนและการปรับตัวเข้าหากันค่ะ คุณรอค่ะ แต่ลึกๆในใจ deep down ของคุณนะคะ มีความสับสนว่าฉันกำลังทำอะไร ที่ฉันรออยู่ มันคุ้มค่าไหม อีที่มันไม่ชัดเจนเนี่ย มันคุ้มค่ากับการที่ฉันทุ่มเทไหมจริงๆหรอ คุณกำลังสับสนนะคะ คุณงงไปหมด คุณก็งงด้วยว่าทำไมคุณงงขนาดนี้แต่คุณก็เข้าใจแหละว่าเวลาที่เราทุ่มเทความรักกับใครสักคน เราก็ต้องการความชัดเจน เพราะเราก็คงไม่อยากจะเสียเวลากับคนที่ไม่พร้อมจะทุ่มเทหรือจริงจังกับเรา และคุณก็คงอาจจะคิดประมาณเหมือนที่ควีนพูดอยู่ แต่คุณก็ไม่สามารถตัดเขาออกไปจากหัวได้เพราะคุณคิดถึงเขามาก และมันก็สับสนวกวนวนเวียนอยู่ในหัว ฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะทำยังไงต่อไปดี แต่สุดท้ายก็ end up ที่ว่าฉันพยายามจะตัด แต่ก็ตัดไม่ได้ แล้วก็ต้องรอต่อไป รอทั้งที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะติดต่อมา รอนั่นแหละ รอสักวัน ให้เธอหัน มา ดี รอต่อไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนคุณกำลังรอเขาอยู่อ่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าการรอเนี้ยมันจะจบลงที่ไหน แต่คุณก็หวังว่าสักวันหนึ่งการรอคอยของฉันจะมีผลที่ดี แต่มันก็มีเสียงในหัวที่ถกเถียงที่ต่อล้อต่อเถียงกับคุณว่า เอ้ยมึงมันไม่ work หรอกอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเสียงของคุณที่เป็นมารกับความตั้งใจอันถ่องแท้ของคุณ อะไรคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกันแน่ เขาจะกลับมาไหมเดี๋ยวเราดูนะคะสำหรับคนที่แบบคนหายไป แต่ความไม่ชัดเจนเนี่ยมันก็จะมีความสับสนในแบบเฮ้ยมันจะคุ้มค่าหรือเปล่า หรือว่าฉันควรมองคนอื่นดี แต่สุดท้ายเนี่ยคุณก็เลือกที่จะรอ แม้ว่าใจคุณก็มีความถกเถียงกับตัวเองว่าไม่รอก็ตาม อย่าเถียงว่าไม่จริง <laughs> นะคะว่ารอเก่งจังเลยนะคะ รอเก่งจัง มีเลข 4224 อยู่ในเบอร์หรือเปล่า รอเก่งจัง อ่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันดีกว่าค่ะ The Death นะคะ The Death ให้ดู The Death นะจ๊ะ The Death นะคะ แล้วก็ The Star นะคะ แล้วก็นี่คือ The Fool ค่ะ I am the Fool นะคะ แล้วก็มีX of Pentacle มันจะอยู่ท้ายสุดนะคะTen of Wands ค่ะ แล้วก็ Two of Pentacle นะคะ ในส่วนของความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ แล้วก็แนวโน้มการกระทำของเขา ไม่ใช่สิ ณ พลังงานตอนนี้สิ ถูกต้องละ พลังงานของเขาณตอนนี้ที่คุณดูอยู่ คือต้องพูดก่อนคุณอาจจะเกลียดคลิปวิดีโอนี้แล้วกด dislike หรือว่ากดออกก็ได้ แต่ได้โปรดกดออกดีกว่าอย่ากด dislike นะคะ คุณเสียใจ <laughs> นะคุณอาจจะเกลียดคลิปวิดีโอนี้ก็ได้ถ้าคุณฟัง แต่ว่าควีนอยากให้คุณ ไม่ต้องเกลียดมัน เพราะว่าผลลัพธ์สุดท้ายคุณอาจจะรักมันก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ คือจากพลังงานของไพ่ทั้งหมดที่ควีนเห็นเนี่ยควีนรู้สึกว่าเขาเองก็มีความสับสนบางอย่างอยู่ในตัวเหมือนกัน และความสับสนของเขาเนี่ยเหมือนมันได้จบลงแล้วนะคะ ณ ตอนนี้ช่วงเวลานี้ควีนต้องพูดเพราะเดี๋ยวควีนจะลืมควีนต้องพูดว่าเขาคิดว่าเขาจะจบความสัมพันธ์เขาคิดว่าเขาจะหยุดอยู่ตรงนี้ หมายถึงว่าหยุดความสัมพันธ์ที่ตรงนี้แล้วก็ เทเขาคิดณตอนนี้นะ เหมือนเขาอะต้องการอิสรภาพแล้วก็ยังไม่พร้อมสำหรับ relationship เขาคิดแบบนี้ แล้วเขาก็คิดว่าตัวเขามีภาระมากมาย มีงานที่ต้องทำแบบมีเงินที่ต้องหมุนหรือบางคนเนี่ยเพิ่งจะถูกให้ออกจากงานหรือว่ายังไม่ได้งานใหม่สักทีหนึ่งในช่วงโควิด แล้วเขาก็เครียดรู้สึกว่า ฉันมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบมากมาย และฉันน่ะยังดูแลตัวเองไม่ได้เลย แล้วฉันจะไปดูแลเธอได้ยังไง มันมีความคิดประมาณนี้วนอยู่ในหัว อันนี้สำหรับบางคนนะคะ ที่ควีนต้องพูด แต่อีกพลังงานหนึ่งก็คือเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะเคยมีปัญหาบางอย่างอยู่ควีนรู้สึกว่าบางคนในที่นี้นะคะ อาจจะเดทอยู่กับคนที่ทำงานเกี่ยวกับโรงพยาบาลแพทย์นะคะ แพทย์ทหาร แพทย์ผ่าตัด อะไรประมาณนี้ด้วยนะ หรือว่าเป็นคนที่ทำงานฟรีแลนซ์นะคะ งานก็เลยไม่ค่อยเป็นเวลา อะไรประมาณนี้ anyways ค่ะ ก็คือเหมือน มันมีพลังงานหนึ่งที่รู้สึกได้ก็คือ เขาเหมือนจบ ความสับสนของเขาแล้ว คุณกำลังสับสนอยู่แต่เขาจบความสับสนของเขาแล้ว แล้วเขาเป็นอิสรภาพจากทั้งหมดทั้งมวล ความทุกข์ความไม่สบายใจเหมือนเขาแบบจบลงไปแล้ว แล้วเขาคิดว่าตัวเขาอะจะต้องมีพลังงานที่ positive จะต้องคิดบวกให้ได้ จะต้องเดินหน้าต่อไปได้ สิ่งที่คุณเห็นนะตอนนี้อะมันคือการที่เขากำลังโฟกัสอยู่กับงานของเขาที่ทำงานเงินความสำเร็จ ความมั่ง มีภาษาไทยกับปัญหาคำนี้มีปัญหากับภาษาไทยคำนี้ก็คือความไม่แน่นอน ความ insecure ความ มั่งคั่งที่เขาอยากจะมั่นคงอะค่ะ มันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนที่เคยมีเงินทองมากกว่านี้ แต่พอณจุดนี้ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ มันทำให้ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องกลับมา get his life together คือกลับมาทำชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นก่อนที่จะโฟกัสเรื่องอื่นๆ ก็คือเรื่องของความรัก ดังนั้นในเดือนของเดือนกันยายนหรือในช่วงที่คุณกำลังดูอยู่นะตอนนี้เนี่ย เขาอาจจะเงียบหายไป และคุณอาจจะคิดว่าเขาจะหายไปแบบ forever และตัวเขาเองก็คิดว่ามันอาจจะแบบห่างจากการ forever เหมือนเป็นอิสระต่อกันแล้วนะตอนนี้ เหมือนจุดจิตของเขาอะค่ะโฟกัสที่เรื่องงาน เรื่องเงิน เขารอโอกาสบางอย่างอยู่ ในชีวิตของเขาณตอนนี้นะคะ แต่ มันมีแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เขา จัดการตัวเขาเองได้ เขาได้โอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เขาบริหารเงินได้ เขาบริหารเวลาเป็น สำหรับคนที่ทำงานเยอะๆนะ เขาบริหารเวลาเป็นเขาแบบไม่ได้หมกมุ่นกับการทำงานมากเกินไปเลยเขาเคลียร์งานเคลียร์ปัญหาของเขาได้ค่ะควีนเชื่อว่าเขาจะกลับมานะคะ เพราะควีนยังเห็นพลังงานของการกลับมาเจอกันอยู่ โดยเฉพาะถ้าคนที่เป็นแบบ คู่แบบ twin flame เนี่ย คือมันยิ่งมี high chance ที่จะกลับมาสูง เพียงแต่ว่าณตรงเนี้ยคุณต้องไม่ไปโฟกัสที่เขา ถ้าคุณจะรอคุณรอได้ แต่คุณรอแล้วอย่าให้มันบั่นทอนตัวเอง ในขณะที่เขากำลังใช้ชีวิตของเขาอยู่ ในขณะที่เขากำลังจัดการภาระจัดการความรับผิดชอบของเขาอยู่ นี่คือสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องดูแลจิตใจตัวเองให้ดี ไม่ให้มันมาบั่นทอนคุณมากเกินไปนะคะ เพราะควีนยังมองว่าเขาจะกลับมา แล้วเดี๋ยวควีนจะเฉลยว่าทำไมเขาถึงจะกลับมา ณตอนนี้เขาขอแค่ตัวเองเป็นอิสรภาพอะ มีอิสรภาพทางการเงิน มีอิสรภาพทางความสำเร็จ มีอิสรภาพทางความคิด หรือบางคนเนี่ย คนคุยของคุณอะมันคุยหลายคน และณตอนนี้เนี่ยเขาปลดแอกตัวเองจากทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ฉัน independent ฉันจะออกเดินทางและพร้อมที่จะ start journey ใหม่ จริงๆ ควีนก็คิดว่า เขาก็คงอยากจะ start journey ใหม่กับคุณนั่นแหละ แต่ว่ามันมีแบบงานและเงินมาขัดก่อนนะคะ มันก็เลยทำให้เขาลังเลชั่งใจในการที่เขาจะติดต่อมา คือเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะติดต่อมา มันมีอยู่ แต่มันเขาแค่มันเหมือนแบบลังเลอะลังเลอาจจะแบบควรทำดีไหม คือแล้วแบบว่าถ้าทำไปแล้วมันจะ work หรือเปล่า แล้วงานของฉันล่ะ คือเขาเหมือนคิดแต่เรื่องงานนะตอนนี้ ดังนั้นในขณะที่เขาคิดเรื่องงานคุณคิดเรื่องเงินและเรื่องงานของคุณด้วยเหมือนกันนะคะ มันจะได้balance กัน เพราะไม่อย่างนั้นถ้าคุณแบบตั้งหน้าตั้งตาแบบ looking forward to having love อะ <laughs> คุณตั้งหน้าตั้งตาที่จะมีความรัก แล้วคนของคุณมันยังไม่พอมันคือยังไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้ว คุณต้องอดทนและใจเย็นนะคะ แต่ควีนมองว่าเดี๋ยวพอเขาได้รับโอกาสใหม่ๆของเขาอะค่ะ เขาจะมอบโอกาสนั้นให้กับคุณนะคะ จะหยิบยื่นโอกาสนั้นมา ก็คือหมายถึงโอกาสที่เขาจะเข้ามาพูดคุยกับคุณ มามีแบบ small talk กับคุณหรือว่า conversation กับคุณ มันมีอยู่แล้วแหละ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะในเดือนตุลาคมนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ คนนี้เป็น soulmate เป็น twin flame เป็นคู่แท้คู่ชีวิตของคุณ และเป็นคู่ที่ถ้าคบกันแล้วดีมากเลยนะ เรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความมั่งคั่งเนี่ยมันมาทั้งคุณและเขาเลย มันเป็นดวงที่ support กัน ควีนเลยมองว่าในเดือนตุลาคมเขาจะเข้ามาหาคุณแบบช้าๆ และในเดือนตุลาคมความสัมพันธ์จะพัฒนา เป็นไปในทิศทางที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่มันมั่นคงมากยิ่งขึ้น และคุณจะไม่เสียใจเลยที่คุณเลือกคนคนนี้นะคะ เพราะคนคนนี้คือคนที่ เป็นคู่ของคุณอย่างแท้จริงค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ยังไงคนที่เป็นคู่กันมันต้องมีจังหวะที่วนมาเจอกันอยู่ดี ยังไงคนที่มันรักกันมีจิตผูกพันกัน ก็ต้องวนกลับมาเจอกันอยู่ดี มันจะยังมีโชคชะตาที่ให้วน มาเจอกันอยู่นะคะ และควีนก็มองว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้ดวงมันยังไม่ขาดค่ะ นั่นจึงเป็นเหตุให้ว่าแม้ว่าในช่วงนี้เนี่ยมันจะดูสับสนวุ่นวายแล้วมันเหมือนจะเย็นชา มันเหมือนจะแบบ น่ารำคาญสำหรับคุณ มันไม่ได้ดั่งใจสำหรับคุณ แต่ในอนาคตค่ะ มันมีโอกาสที่มันจะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการ นั่นคือความสัมพันธ์แบบ committed relationship และถ้าเมื่อไหร่ที่เขาพร้อมนะคะ คนคนนี้นะคะ ก็จะมอบความรักให้กับคุณค่ะ และคุณจะไม่เสียใจเลยที่เลือกเขานะคะ ขอแค่เขาพร้อมเท่านั้นแหละ เพราะเขาก็อยากจะดูแลผู้หญิงของเขาให้มันดีที่สุดอะดูแลผู้หญิงของเขาให้แบบมีความสุขอะเขาอยาก spoil เราด้วยซ้ำอะแต่การจะ spoil ใครสักคนได้เนี่ย เขาก็ต้องมั่นใจว่าตัวเขาเลี้ยงดูตัวเขาเองได้ดีก่อน ถึงจะมีคุณเข้ามาในชีวิต เพราะว่าถ้ามีคุณเข้ามาในชีวิตเนี่ย เขาก็ไม่ได้อยากให้คุณมาเป็นภาระของเขา เขาอยากจะ ให้คุณเนี่ยแบบดีที่สุด ให้คุณรู้สึกโชคดีที่มีเขานะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่โลกสวยกันค่ะว่าไพ่โลกสวยของควีนมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ถ้าใครเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ อยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยากแบบเปลี่ยนเบอร์โทรให้รวยให้มีเสน่ห์ดึงดูดมีผู้ชายเข้ามาให้สมหวังในความรักโค้ชก็ได้นะหลังมาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ เรามาดูดีกว่านะคะว่าพลังงานของชาวราศีตุลจะเป็นยังไงบ้าง เอ้ยกันย์เป็นยังไงบ้าง อ่ะใบแรกหลุดมาก่อนเลยนะคะ This situation is calling for you to have faith นะจ๊ะ ไหนดูซิมีอะไรอีกไหม Keep an open mind ค่ะ Your soulmate may differ from your usual type and expectation นะคะ And the last one นะคะก็คือ love yourself first ค่ะ Your self-respect make you more romantically attractive นะคะ โอ้ คนนี้แหละเป็น soulmate ของคุณ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะคิดว่าถ้าเป็น soulmate มันต้องง่ายสิ แต่ที่จริงแล้วมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะคะ กว่าควีนจะได้คบกับแฟนควีนมันก็มีอุปสรรคเหมือนกันค่ะ คือการมีอุปสรรคมันคือเครื่องมือคือสิ่งที่เป็นยืนยันหลักฐานพิสูจน์ความรักของเราสองคนนะคะ ดังนั้นเนี่ย positive ไว้นะคะ และ เชื่อค่ะ เชื่อมั่นในความรู้สึกที่คุณมีต่อเขา และเชื่อมั่นในความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ แล้ววันหนึ่งนะคะ ความเชื่อมั่นนี้จะเป็นจริง คุณจะสมหวังนะคะ คุณจะมีโอกาสที่จะได้ มี committed relationship กับคนคนนี้ และเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ สิ่งที่ควีนอยากจะบอกก็คือ เปิดใจไว้ คุณจงชอบเขาที่เขาเป็นเขา อย่าชอบเขาเพราะภาพที่คุณสร้างขึ้นมาว่าเขาต้องเป็นแบบนี้ แต่จงรักในการที่เขาเป็นตัวเขาเอง ดีกว่ารักในภาพที่คุณแบบคิดในหัวว่าเขาต้องเป็น นะ เพราะว่ามันอาจจะมีบางอย่าง ที่เขาไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่เราคิด แต่คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะรับได้หรือเปล่านะ แต่ถ้าคนมันรักกันนะคะ มันก็จะต้องรับได้ในทุกๆ part ของเขาและตัวคุณเอง ลองส่องกระจกดูนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของ twin flame ถ้าคุณส่องกระจกแล้วคุณยังไม่สามารถรักตัวเองได้เต็มร้อย ยังไม่สามารถยอมรับ หรือโอบกอดตัวเองได้ทุกๆด้านของตัวเอง คุณจะไม่สามารถโอบกอดและรับทุกด้านของคนอื่นได้ แล้วมันจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง พอคาดหวังแล้วเขาไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการ คนที่ทุกข์ใจมากที่สุดก็คือคุณ เราทุกข์เพราะเราคาดหวังนะ รู้หรือเปล่า นะคะ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือรักตัวเองแล้วก็เปิดใจนะคะ ยอมรับในการที่เขาเป็นเขา ความแตกต่างงดงามค่ะ เพราะว่าความแตกต่างทำให้โลกใบนี้สมดุล สังเกตสิเรามีตั้งหลายประเทศ เรามีตั้งหลายสัญชาติ มันเป็นความงดงามคนละแบบนะ เอาละค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ มาดูไพ่อาหารดีกว่า เหมือนควีนจะลืมให้คนโสดดูนะคะ ควีนจะตัดคลิปท่อนนี้ให้คนโสดดูเหมือนกันนะคะ คืออาหารที่คุณควรทานและงดทานค่ะ this one นะคะคือ King of Sweet นะคะ ในช่วงนี้ จนถึงเดือนตุลาคมนะคะ ก็คืองดทานพายค่ะ พายฟักทองงดทานก่อนนะคะ ไม่เสริมดวงค่ะ แต่สิ่งที่คุณควรทานเลยนะคะ ก็คือ King of Drinks นะคะ อันนี้คือ กาแฟ กาแฟนมสด กาแฟน้ำผึ้งนมสดได้หมดค่ะ กินแล้วเสริมดวงให้เป๊ะปังดังเวอร์ในช่วงตุลาคมและช่วงนี้นะคะ และ the last one คือ the classic ค่ะ อันนี้นะคะคือโค้กโคลา อันนี้ก็ทานได้นะคะ ดูของแต่ละอย่างที่สรรหาสิ หาอ้วนมาก กินแล้วนะคะ ดื่มแล้วนะ ออกกำลังกาย ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ เพื่อร่างกายที่แข็งแรงค่ะ ใครอยากเช็คเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะหลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next clip video นะคะ Bye.